เล้งแสตมป์
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ดี
ับ
ับ
ครับวันนี้มาในลุคแปลก
สแตมป์ พรวศินนะครับ วันนี้เรามาบวงสรวงไวซ่าทามิตินะครับผม
<laughs> ครับผม
ของ Little B Club นะครับ สถาบันสอนร้องสอนเต้นสอนการแสดงครับ
ครับวันนี้ก็แต่งเต็มมาเลยเป็น
ครับ
ลำเหมือนครับ
ได้
เจ้าเงาะกับเจ้ากับ
รจนา
นางรจนาเนาะ
วัฒนา
ซ้อมนานไหมครับ
ก็ถือว่านานพอสมควรครับก็คืออาจารย์มาวันใช่คือก่อนหน้านี้ผมก็มีมาเรียนมาก่อนก็จะมาเล่นเรื่องนี้แล้วทีนี้ก่อนจะแสดงอาจารย์ก็คอยเป็นกำกับด้วยครับอาจารย์โอ
ใช่ครับ โอ้ยน่ารักมากเลยครับสำหรับผมก็จริงๆผมก็เป็นสายเต้นมาก่อน แต่ว่าเพิ่งมาเรียนรำได้2 วันแล้วเข้าฉากเลยก็ท้าทายมากๆเลยก็ แต่ก็ทำเต็มที่ครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็น่าจะทำได้บ้างอยู่ใช่ไหมฮะ
แต่ของสแตมน่าจะยากอีกเพราะมันต้องเป็นฝ่ายหญิง
เป็นตัวนางเลยครับ
และชุด
ใช่เป็นรำละครนอกอะไรนะครับ
หนักศีรษะไหม <laughs> หนักศีรษะไหมตอนนี้
หนักมากๆเลยครับ แน่นตั้งแต่หัวจะหลดถึงเท้าเลย
ครับผมแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วในบทบาทในเรื่อง เนี้ยครับไวซ่า
ก็เป็นเจ้าลอยกับเจ้าแก้วเหมือนเดิมครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นไวซ่าทามิติครับพวกเราสองคนก็เป็นนักแสดงซีรีส์วายลอยแก้ว
ครับผม
แล้วทีนี้คือไวซ่าทามิติก็คือ เด็กในยุคปัจจุบันจะทะลุมาหาเจ้าลอยกับเจ้าแก้วครับแต่เป็นคนละเรื่องกัน
อ๋อ
ใช
อ๋อ่เหมือนจักรวาลเราไปรวมกับเขาด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ คือบางคนก็จะงงก็แบบว่าเฮ้ยทำไมแต่งรจนาทำไมแต่งเงาะป่าใช่ไหมเพราะว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างครับ
อืม
คือทำให้เจ้าลอยเจ้าแก้วเนี่ยต้องไปเรียนรำแต่เจ้าลอยเจ้าแก้วไม่อยากเรียน แต่ว่าสุดท้ายทำไมเจ้าลอยเจ้าแก้วต้องแต่งชุดนี้ก็อยากให้ไปติดตามครับผมเพราะว่าสุดท้ายมันก็เป็นซีรีส์ซอฟต์พาวเวอร์เนาะคืออย่างลอยแก้วมันก็โชว์ความเป็นไทยใช่ไหมอย่างอันเนี้ยก็โชว์ศิลปะวัฒนธรรมไทยก็เลยอยากให้ทุกคนเข้ามาดูครับผมครับ
ครับแล้วของเราจะได้ชมเมื่อไหร่เอ่ย
อะไรนะครับ
ของเรื่องลอยแก้วจะได้ชมเมื่อไหร่
อ๋อลอยแก้วตอนนี้อย่างที่บอกครับปิดกล้องเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะ on air ประมาณเดือนกรกฎาครับส่วนช่องทางเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะประกาศเร็วๆนี้ละตอนนี้คือเราได้วันลงแน่นอนแล้วแต่ว่าเหลือช่องเดี๋ยวเราจะประกาศเร็วๆนี้นะครับผม
ใช่
เราก็สองคนก็ออกงานแล้วก็สั่งสมอยู่เรื่อยๆอยากให้พูดถึงแฟนคลับหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็วันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆครับมีทั้งคน
ครับผม
support แล้วก็มาให้กำลังใจกันเหนียวแน่นเลยก็
ใช
ไม่ว่าจะงานนี้หรืองานต่างๆแฟนคลับก็คอยให้กำลังใจกันตลอดครับ
่ ใช่ทุกงานเลยครับขอบคุณมากๆเลยน่ารักมากๆเลยก็หวังว่าเราครอบครัวเราจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะใช่อยู่ด้วยกันนานๆเลยนะครับ
ครับอยากให้ฝากแบบว่า นอกจาก IG ของตัวเองแล้วมันมี IG หรือมีแฟนเพจอะไรของแฟนคลับอะไรบ้างฝากได้เลยครับ
อ่าก็หลักๆก็จะเป็น IG เล้งสแตมเนาะแล้วก็พวก TikTok ก็จะเป็น เล้งสแตมเหมือนกันใช่ครับจริงๆก็มีของต่างชาติจริงๆอ่ะพิมพ์เล้งสแตมอ่ะมันมีหลายเพจมากๆเลยคืออยากให้ติดตามทุกเพจเลยครับผมก็คือทุกอย่างที่เขียนคำว่าเล้งสแตมก็คือเป็นของแฟนเพจของแฟนคลับทั้งหมดเลยครับไม่ว่าต่างชาติหรือประเทศไทยครับผมใช่ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับอวยพรสงกรานต์ล่วงหน้าหน่อยครับ ใกล้ๆปีใหม่สงกรานต์
ก็เนื่องในวันสงกรานต์ก็ปีใหม่ไทยเนาะเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ก็อยากให้ทุกคนพักผ่อนให้เต็มที่ก็คือสนุกให้เต็มที่เลย แต่สุดท้ายก็ต้องอยู่ในความปลอดภัยนะ อย่าเมามากแล้วก็อย่าขับเมาแล้วอย่าขับอะไรครับสนุกสนุกสนานกันนะครับ เจอ
เล่นครับ
ก็เนื่องในวันสงกรานต์ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกัน แล้วก็
อ่า
จะเล่นน้ำหรือว่าจะสังสรรค์กันก็ขอให้ระมัดระวังครับเพราะว่า เหตุเกิดหรือว่าอุบัติเหตุเกิดได้ตลอดทุกเมื่อก็อยากให้คนมีสติแล้วก็เล่นน้ำสนุกนะครับ
ใช่ ได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ